ชื่อเรื่อง เจ้ามาลายและเจ้าแรด ในทุ่งหญ้าสวรรณาที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดมีเจ้ามาลายตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าเซบรา และเจ้าแรดตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าโรโกอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแม้ว่าเจ้ามาลายจะเป็นสัตว์ที่มีลายผ้าสวยงามและเจ้าแรดจะเป็นสัตว์ที่มีเขาแข็งแรงแต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชน เจ้าเซบราเป็นมาลายที่มีลายผ้าสีขาวดำบนตัวและมีความคล่องแคล่วเขามีความสามารถในการวิ่งเร็วและการเคลื่อนที่ในทุ่งหญ้าเจ้าเซบราเป็นสัตว์ที่มีความรักในเสรีภาพและความเป็นธรรมชาติ เจ้าโรโก้เป็นแรดที่มีขนหนาและเขาแข็งแรงเขามีความสามารถในการปกป้องตัวเองและการขุดดินเพื่อหาน้ำ เจ้าโรโก้เป็นสัตว์ที่มีความมั่นคงและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อจำเป็น วันหนึ่งขณะที่เจ้าเซบรากำลังวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าเจ้าโรโก้ก็กำลังขุดดินหาแหล่งน้ำและถามว่าเจ้าเซบราเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้าเซบราตอบว่าวันนี้ฉันกำลังวิ่งเล่นและสำรวจทุ่งหญ้าฉันคิดว่าการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชนเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าโรโก้ยิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการขุดดินและการหาน้ำ ฉันคิดว่าการใช้ความแข็งแรงและความมั่นคงในการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าเซบราพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความแข็งแรงและความมั่นคงแต่ฉันก็เชื่อว่าการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีก็มีความสำคัญ ไม่นานหลังจากนั้นทุ่งหญ้าสวรรณาเริ่มประสบปัญหาเมื่อเกิดภัยแล้งทำให้สัตว์ต่างๆต้องหาทางอยู่รอดในสภาวะที่ยากลำบาก เมื่อเจ้าเซบราเห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายและสัตว์หลายตัวขาดแหล่งน้ำเขาตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าโรโก้ในการหาทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือสัตว์ในทุ่งหญ้า เจ้าโรโก้เห็นความจริงจังของสถานการณ์และตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชนเขาจึงใช้ความแข็งแรงและความสามารถในการขุดดินเพื่อหาน้ำ เจ้าเซบราและเจ้าโรโก้ทำงานร่วมกันโดยเจ้ามาลายใช้ความเร็วในการสำรวจหาแหล่งน้ำส่วนเจ้าแรดใช้ความแข็งแรงในการขุดดินและสร้างแหล่งน้ำใหม่ เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและแหล่งน้ำใหม่ถูกสร้างขึ้นสัตว์ในทุ่งหญ้าต่างก็ได้รับน้ำและฟื้นคืนความแข็งแรงเจ้าเซบราและเจ้าโรโก้ได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จมาจากการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชน บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชนการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต จุดเด่นของนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันและการสร้างความสามัคคีในชุมชนการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต